คุณเคยเห็นพ่อที่ไม่มีขาแต่ยังเข็นรถขายขนมเลี้ยงลูกหรือไม่ แล้วถ้าวันหนึ่ง เขาล้มลงต่อหน้าลูกเพราะคนใจร้ายเตะรถเข็นจนเกือบเสียชีวิต แต่เด็กชายคนนั้นกลับลุกขึ้นสู้จนกลายเป็นหมอที่ช่วยชีวิตคนทั้งประเทศ นี่คือเรื่องจริง ที่คุณจะไม่ลืมไปตลอดชีวิต และคุณต้องดูให้จบ เพราะตอนจบของพ่อผู้ไม่มีขา จะทำให้หัวใจของคุณสั่นทั้งน้ำตา เสียงลมร้อนพัดเฉียดแก้มเด็กชายเบาๆ รถฝุ่นลอยแตะปลายลิ้น กลิ่นสนิมจากล้อรถเข็นของพ่อย่างแรงจนแสบจมูก พ่อเกร็งแขนทั้งสองข้าง กดล้อรถเข็นขนมให้เคลื่อนไปข้างหน้า ไม่มีขา มีเพียงหัวใจที่หนักแน่นกว่าหินทั้งภูเขา เหงื่อของพ่อไหลลงตามไหล่ หยดลงบนพื้นซีเมนต์ร้อนระอุ เสียงล้อเสียดสีกับพื้นดังเอียดทุกครั้งที่พ่อออกแรง เด็กชายมองพ่อ เห็นเส้นเลือดที่แขนพ่อปูดขึ้น เห็นแผลถลอกที่ฝ่ามือ เห็นการสั่นเบาๆที่เกิดจากความเหนื่อยที่พ่อไม่เคยพูดออกมา กลิ่นขนมที่กำลังทอดลอยขึ้นมา กลิ่นน้ำมันร้อน กลิ่นแป้งไหม้นิดๆจากเตาถ่าน แต่กลับผสานกับไอร้อนของแดดจนรู้สึกอึดอัดเหมือนมีอะไรมาบีบหน้าอก เด็กชายยืนช่วยส่งขนมให้ลูกค้า เสียงเหรียญกระทบบนถาดดังแกรก เสียงคนเดินผ่านไปมา เสียงรถเมล์บีบแตรไล่รถมอเตอร์ไซค์ที่ปาดหน้า แต่แล้ว มีเสียงหนึ่งที่ทำให้เด็กชายสะดุ้งจนหัวใจหายไปเสี้ยววินาที เสียงรัวเท้าของวัยรุ่น3-4คนดังเข้ามาใกล้ เสียงหัวเราะที่เหมือนล้อเลียน กลิ่นบุหรี่แรงจนแสบจมูก ไอเย็นวูบหนึ่งวิ่งผ่านต้นคอเด็กชาย เหมือนสัญชาตญาณกำลังเตือนบางอย่างที่อันตราย ชายในกลุ่มกระแทกไหล่เด็กชายอย่างแรง จนถาดขนมเกือบตก เสียงโลหะกระทบพื้นดังปัง หัวใจเด็กชายเต้นแรงจนรู้สึกได้ถึงการสั่นในอก พ่อใช้มือดันรถเข็นเข้าหากลุ่มวัยรุ่น ดวงตาของพ่อเต็มไปด้วยความมุ่งมั่น แต่ก็แฝงความตึงเครียดที่ทำให้บรรยากาศหนักขึ้นเหมือนหมอกหนา หนึ่งในวัยรุ่นไล่สายตามองพ่อ ชา เย็น และไร้ความเห็นใจ สายตานั้นลากลงไปยังขาที่ว่างเปล่าของพ่อ เด็กชายรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบหยุดหมุน ลมหายใจติดขัด ฝ่ามือเย็นเฉียบ ทุกเสียงรอบตัวค่อยๆหายไป เหลือเพียงหัวใจตัวเองที่เต้นดังจนเหมือนเสียงกลอง ชายคนนั้นยิ้มมุมปาก แต่เป็นรอยยิ้มที่ทำให้ท้องไส้เด็กชายหดเกร็ง เขายกเท้าขึ้น เล็งไปที่รถเข็นขนมของพ่อ และในเสี้ยววินาทีที่เด็กชายหายใจไม่ออก เขาเตะใส่รถเข็นเต็มแรง เสียงล้อเหล็กกระแทกกับพื้นดังลั่น ขนมกระเด็นกระจาย น้ำมันร้อนสาดใส่พื้น ลูกค้ารอบข้างต่างร้องด้วยความตกใจ เด็กชายหันไปมองพ่อ เห็นร่างของพ่อเอียงไปด้านหนึ่ง มือสั่น และดวงตาที่ครั้งหนึ่งเคยเข้มแข็ง ในตอนนี้เต็มไปด้วยความเจ็บปวดที่ไม่ใช่ความเจ็บจากร่างกายเท่านั้น ความเงียบกดทับหัวใจเด็กชาย เหมือนทั้งโลกปิดไฟลงพร้อมกัน และในความมืดนั้น เด็กชายได้ยินเสียงของพ่อ แผ่วเบา แต่หนักแน่นจนเหมือนสั่นไปถึงกระดูกของเขา อย่ากลัว พ่อยังอยู่ตรงนี้ เสียงสั่นในคำพูดของพ่อกระแทกเข้ามาในใจเด็กชาย เหมือนคมมีดที่กรีดผ่านความเงียบทำให้ลมหายใจที่ติดค้างในอกค่อยๆไหลออกมาได้อีกครั้ง แต่แม้พ่อจะพูดด้วยน้ำเสียงปลอบ เด็กชายกลับรู้สึกถึงแรงสั่นที่แผ่จากแขนของพ่อ กลิ่นน้ำมันร้อนยังคงลอยอบอวน ควันเบาบางลอยขึ้นจากกระทะที่ล้ม คล้ายม่านหมอกที่บดบังสีหน้าของพ่อให้ซีดลงทีละน้อย เสียงหัวเราะของวัยรุ่นดังสะท้อนอยู่ไม่ไกล เสียงหัวเราะนั้นไม่ใช่ความสนุก แต่เป็นเหมือนเหล็กแหลมที่กรีดเข้ามาในใจคนที่กำลังล้มลง บรรยากาศในอากาศหนักกว่าเดิม เหมือนเมฆฝนที่กำลังกดทับหลังของเด็กชายจนอ่อนแรง เด็กชายขยับเข้าไปใกล้พ่อ ยื่นมือไปจับแขนพ่อแน่น สัมผัสได้ถึงผิวที่ร้อน สัมผัสได้ถึงชีพจรที่เต้นแรงผิดจังหวะ เหมือนพ่อกำลังฝืนร่างกายเพื่อไม่ให้ตัวเองล้มลงไปต่อหน้าฝูงชน สายตาของผู้คนเริ่มรวมตัว บางคนมองด้วยความตกใจ บางคนมองด้วยความสงสาร แต่ไม่มีใครขยับเข้ามา ไม่มีใครกล้าข้ามเส้นของความกลัวที่บรรยากาศกดทับอยู่ พ่อยกมืออีกข้างขึ้นช้าๆ บีบมือเด็กชายกลับ แรงบีบอ่อนมาก จนเด็กชายรู้สึกเหมือนกำลังจับเศษกระดาษที่พร้อมขาดออกได้ทุกเมื่อ พ่อเจ็บหรือไม่ เสียงเด็กชายสั่นจนแทบไม่ออกเสียง คอแห้งจนเจ็บ ลำตัวเกร็งจนเหมือนเลือดหยุดไหล พ่อไม่ตอบทันที ดวงตาของพ่อสั่นไหว เหมือนกำลังเก็บบางอย่างไว้ไม่ให้ลูกเห็น แต่แล้ว พ่อกัดฟัน หอบลมหายใจ และผลักรถเข็นขึ้นอีกครั้งด้วยแขนทั้งสองข้าง เด็กชายตกใจ รีบขยับเข้าประคอง เพราะเห็นได้ชัดว่าพ่อหมดแรงมากกว่าที่เคยเป็น เสียงล้อเหล็กที่ถูกลากบนพื้นดังครืด เสียงนั้นดังราวกับกำลังประกาศความอ่อนล้าของพ่อให้โลกทั้งใบได้ยิน วัยรุ่นกลุ่มนั้นยืนมอง คนหนึ่งยื่นหน้าเข้ามาใกล้ แววตาเย็นชาเหมือนน้ำแข็ง พร้อมคำพูดที่ทำให้หัวใจเด็กชายแทบหยุดเต้น ก็แค่คนไม่มีขา ทำไมต้องดิ้นขนาดนี้ คำพูดนั้นหล่นลงกลางอากาศ หนัก คม และโหดร้ายจนเหมือนทำให้โลกทั้งใบสั่นไหว เด็กชายรู้สึกเหมือนมีบางอย่างในอกหักออก แรงสั่นแล่นขึ้นจากเท้าถึงศีรษะ หูอื้อจนแทบไม่ได้ยินเสียงรอบตัว แล้วพ่อเงยหน้าขึ้น ช้า มั่นคง และสงบอย่างประหลาด สายตาพ่อมองตรงไปยังเด็กชาย ไม่ใช่วัยรุ่นที่ยืนล้อ แต่เป็นลูกของตัวเอง ดวงตานั้นเปี่ยมไปด้วยความรักที่ไม่มีสิ่งใดบดบังได้ ลูก จำไว้นะ คนเราเกิดมาไม่เท่ากัน แต่ลูกต้องทำตัวให้สูงกว่าสิ่งที่มาดูถูกเรา เด็กชายรู้สึกเหมือนลมหายใจทั้งหมดในโลกอัดแน่นอยู่ในคอ ทั้งเจ็บ ทั้งหน่วง ทั้งโกรธ แต่ก็อบอุ่นอย่างแปลกประหลาดจากคำพูดของพ่อ แต่ก่อนเด็กชายจะตอบ มีเสียงหนึ่งดังขึ้นอย่างแรง เสียงที่ทำให้ทั้งตลาดหยุดนิ่ง เสียงที่พุ่งเข้ามาเหมือนฟ้าผ่าลงกลางถนน เพราะร่างของพ่อ ที่พยายามลุกประคองรถเข็น กลับเซไปด้านข้าง แขนทั้งสองข้างหมดแรงอย่างกระทันหัน และพ่อกำลังล้มลงต่อหน้าต่อตาเด็กชาย พร้อมเสียงร้องของผู้คนรอบข้างที่ดังขึ้นพร้อมกันในวินาทีนั้น ร่างของพ่อเอนล้มลงอย่างรวดเร็ว เหมือนโลกทั้งใบถูกดึงให้เอียงตาม เสียงลมหายใจหายวับไปจากอกของเด็กชาย ขาแข็งทื่อ แต่หัวใจกลับสั่นจนแทบแตกเป็นเสียง เด็กชายพุ่งเข้าไปรับพ่อ แขนเล็กๆสั่นจนแทบยกน้ำหนักพ่อไม่ไหว ผิวของพ่อเย็นกว่าที่ควรจะเป็น เย็นผิดปกติ เย็นจนทำให้ความกลัวพุ่งขึ้นมาจับหัวใจเขาแน่น พ่อ พ่อ เสียงเขาแหบพร่าเหมือนกำลังร้องจากก้นบึ้งของวิญญาณ คอแห้ง มือชื้นเหงื่อ ลมหายใจติดขัดเหมือนมีใครมาบีบคอไว้ พ่อหลับตาแน่น หอบหายใจ หน้าอกกระเพื่อมอย่างไม่เป็นจังหวะ เสียงลมหายใจของพ่อดังแผ่วๆ เหมือนเส้นด้ายบางๆที่พร้อมขาดลงได้ทุกวินาที กลิ่นน้ำมันร้อนยังคงลอยอวน ผสมกับกลิ่นเหงื่อของพ่อ กลิ่นฝุ่นที่ถูกคนเหยียบจนฟุ้ง ทำให้บรรยากาศหนาแน่นจนเด็กชายรู้สึกเหมือนกำลังจมน้ำ ผู้คนเริ่มกรูเข้ามา เสียงตะโกนถามดังระงม แต่ไม่มีใครกล้าจับตัวพ่อ ไม่มีใครรู้ว่าต้องทำอย่างไร เด็กชายมองหน้าพ่อ เห็นริมฝีปากของพ่อสั่น เหมือนกำลังพยายามจะพูดบางอย่าง แต่ไม่มีแรงพอที่จะเปล่งเสียง มือที่เต็มไปด้วยรอยด้านของพ่อ ค่อยๆยกขึ้น แต่หลังมือของเด็กชายเบาๆ สัมผัสนั้นอ่อนแรงจนเหมือนลมพัดผ่าน ลูกอย่าร้อง เสียงพ่อขาดหายกลางประโยค เสียงแผ่วจนเหมือนพูดผ่านลมหายใจ คำพูดนั้นแทงลึกเข้ามาในใจเด็กชาย แต่อารมณ์ที่ท่วมขึ้นมามากเกินจะกลั้น น้ำตาไหลริน หยดลงบนแขนของพ่อทีละหยด ร้อน ชัด เจ็บ ร่างของพ่อยิ่งเย็นลง ลมหายใจขาดเป็นห่วง ดวงตาของพ่อเปิดครึ่งหนึ่ง สั่นไหว เหมือนกำลังมองลูกครั้งสุดท้าย เด็กชายส่ายหัวแรงๆ เหมือนพยายามปฏิเสธความจริง มือจับแขนพ่อแน่นจนเล็บจิก พ่ออย่าหลับนะ พ่อฟังผมนะ พ่อยังต้องอยู่กับผม พ่อยังต้องขายขนม ผมยังต้องช่วยพ่ออยู่ เสียงของเด็กชายแตกพร่า สูง สั่น เต็มไปด้วยความหวาดกลัวที่แทบทำให้ลมหายใจหยุดไปเอง แต่ก่อนที่พ่อจะตอบ เสียงหนึ่งดังขึ้นมาจากด้านหลัง เสียงของวัยรุ่นคนเดิม เสียงที่ไร้ความรู้สึก เสียงที่กรีดทับบาดแผลในใจเด็กชายจนเลือดแทบหยุดไหล ก็แค่คนขายขนม จะล้มก็ปล่อยให้ล้มไป จะดราม่าทำไม ผู้คนรอบข้างหันขวับ บางคนอ้าปากค้าง บางคนขยับถอย เด็กชายเงยหน้าขึ้น ชา เหมือนคอถูกบังคับให้ขยับโดยแรงแค้นที่เดือดขึ้นมาจากอก ดวงตาของเด็กชาย ที่เต็มไปด้วยน้ำตา ตอนนี้เริ่มเปลี่ยนเป็นบางอย่างที่แข็งขึ้น ลึกขึ้น และน่ากลัวอย่างประหลาด ใบหน้าเด็กชายยังเปื้อนน้ำตา แต่สายตาไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป อย่าพูดถึงพ่อผมแบบนั้น เสียงเด็กชายต่ำจนแทบไม่เหมือนเสียงของเด็ก แต่เหมือนเสียงของคนที่กำลังแตกสลายภายใน แต่ไม่ทันที่วัยรุ่นคนนั้นจะตอบโต้ เกิดเสียงหนึ่งที่ทำให้ทุกคนสะดุ้ง เสียงลมหายใจของพ่อ ขาดหาย หน้าอกของพ่อหยุดกระเพื่อม นิ่ง ดิ่ง และเงียบจนโลกทั้งใบเหมือนหยุดหมุนลงในเสี้ยววินาที เด็กชายเบิกตากว้าง มือเย็นเฉียบ ร่างทั้งร่างแข็งตัว พ่อ พ่อได้ยินผมหรือไม่ พ่อตอบผมสิ ไม่มีเสียงใดตอบกลับ ไม่มีการขยับ ไม่มีแม้แต่ลมหายใจอุ่นที่เคยพัดผ่านหลังมือของเขา และในช่วงวินาทีนั้น เสียงตะโกนหนึ่งดังแทรกขึ้นจากฝูงชน เสียงที่ทำให้เลือดในตัวเด็กชายเย็นลงทันที เรียกรถพยาบาลเร็ว เขาไม่หายใจแล้ว เสียงนั้นดังชัดเจน คม และเย็นจนเหมือนแทงทะลุหัวใจเด็กชาย เขาชะงัก ร่างแข็งทื่อ ลมหายใจติดอยู่กลางอก เหมือนโลกทั้งใบหยุดหมุนในทันที ไม่ พ่อหายใจอยู่ พ่อแค่เหนื่อย พ่อแค่ เสียงของเด็กชายสั่นจนเกือบขาด คอแน่น หัวใจเต้นแรงจนเหมือนจะทะลุออกมา มือยังคงจับแขนพ่อแน่นราวกับไม่ยอมให้ใครพรากพ่อไป คนรอบข้างเริ่มแตกตื่น เสียงฝีเท้าดังสับสน เสียงโทรศัพท์ถูกกดรัว เสียงพูดคุยปนกันจนจับใจความไม่ชัด ทุกอย่างเหมือนอยู่ไกลออกไปเรื่อยๆ แต่สำหรับเด็กชาย มีเพียงร่างของพ่อที่นิ่งสนิท เงียบ และเย็นลงทุกวินาที เขาก้มลงแนบหูเข้าที่หน้าอกของพ่อ หวังจะได้ยินเสียงบางอย่าง เสียงที่เคยดังอบอุ่นเหมือนกลองเบาๆในอกพ่อ แต่กลับไม่พบอะไร ไม่มีเสียง ไม่มีการขยับ มีเพียงความเงียบที่กดหัวใจเขาจนจมหายไป น้ำตาหยดลงบนเสื้อพ่อ ไหลซึมเป็นวง ไหลไม่หยุด ไม่สนว่าผู้คนกำลังมอง ความกลัวแผ่ซ่านไปทุกเส้นประสาท เย็นชืด บีบอัด จนเด็กชายรู้สึกเหมือนเลือดหยุดไหล รถพยาบาลเริ่มใกล้เข้ามา เสียงไซเรนแหวกอากาศดังขึ้น แต่กลับฟังดูห่างไกล เหมือนอยู่ในอีกโลกหนึ่ง ทันใดนั้น มือใครบางคนจับไหล่เขา แรงกว่าที่ควรจะเป็น ดึงให้เขาขยับออกจากตัวพ่อ เด็กชายสะดุ้ง เงยหน้าขึ้น เห็นเป็นหนึ่งในอาสากู้ชีพที่วิ่งมาถึง แววตาของเขาเต็มไปด้วยความเร่งรีบ และความตึงเครียดที่อ่านง่ายเหมือนลายลึกบนเหล็กเย็น น้องต้องขยับออกก่อน ให้พี่ช่วยพ่อก่อนนะ เด็กชายส่ายหัวแรง มือจับแขนพ่อแน่นกว่าเดิม เหมือนแรงสุดท้ายของทั้งร่างถูกรวมไว้ที่ฝ่ามือคู่นั้น ไม่ ผมจะอยู่กับพ่อ ผมไม่ไปไหน ผมจะไม่ปล่อยพ่อ เสียงเขาเต็มไปด้วยความแตกสลาย แต่ก็เด็ดเดี่ยวประหลาด เหมือนทั้งโลกกำลังจะขาดออกตรงหน้าตัวเอง อาสากู้ชีพถอยหลังเล็กน้อย พูดด้วยน้ำเสียงอ่อนลง น้อง ถ้าน้องไม่ขยับ พวกพี่ช่วยพ่อไม่ได้จริงๆ คำพูดนั้นเหมือนค้อนหนักที่กระแทกกลางอก เด็กชายกัดฟัน ลมหายใจสั่น สายตาเริ่มพร่า แต่เขาค่อยๆคลายมือ อย่างช้า ช้ามาก เหมือนการละมือออกจากพ่อคือการโยนหัวใจตัวเองทิ้งลงพื้น กู้ชีพทั้งสองคนเข้ามาแทนที่ รีบกดหน้าอกพ่อ รีบเตรียมเครื่องช่วยหายใจ รีบตรวจชีพจรที่ข้อมือ เสียงนับจังหวะกดหน้าอกดังต่อเนื่อง แรงกดแต่ละครั้งเหมือนกดลงกลางหัวใจของเด็กชายเอง โลกทั้งใบเริ่มหมุนกลับ แต่กลับหมุนในแบบที่วุ่นวาย ว่างเปล่า วิวลึกจนแทบยืนไม่อยู่ เด็กชายยืนมอง มองมือของกู้ชีพบีบหน้ากากช่วยหายใจ มองหน้าอกของพ่อถูกกดลงซ้ำแล้วซ้ำเล่า มองใบหน้าพ่อที่ซีดกว่าเดิมจนเหมือนไร้เลือด แต่แทนที่จะได้ยินคำปลอบใจ หรือเสียงให้ความหวัง เขากลับได้ยินเสียงกระซิบเบาๆจากด้านหลัง เสียงของวัยรุ่นคนเดิม ยังคงน้ำเสียงเดิม ยังคงเยาะเย้ย แบบนี้ก็สบายขึ้นละมั้ง ไม่ต้องเข็นรถอีก คำพูดนั้นทำให้ลมหายใจเด็กชายขาดหาย ในอกของเขามีบางอย่างแตกดังกรอบแกรบ เหมือนแก้วแตกเป็นผง เขาหันกลับไปช้าๆ สายตาที่เต็มไปด้วยน้ำตา ค่อยๆเปลี่ยนเป็นความเย็นเยียบที่แม้แต่ผู้ใหญ่ก็อาจกลัว ฝ่ามือกำแน่นจนเล็บจิกผิว ไหล่สั่น แต่ไม่ใช่เพราะร้องไห้เท่านั้น เป็นเพราะบางอย่างกำลังเดือดลึกอยู่ภายใน และในวินาทีนั้น ก่อนที่เด็กชายจะพูดอะไร ก่อนที่ใครจะเข้าไปห้าม ก่อนที่โลกจะได้รู้ว่าชะตาต่อไปของเขาคืออะไร เสียงของกู้ชีพดังขึ้นกลางอากาศ หนัก ชัด และเจ็บเหมือนคมมีดแทงเข้ากลางใจ ชีพจรยังไม่กลับมา เตรียมเคลื่อนตัวผู้ป่วยด่วน คำพูดนั้นทำให้หัวใจของเด็กชายหยุดเต้นไปหนึ่งจังหวะ เขาหน้าซีดร่างไร้แรง ทรุดลงข้างตัวพ่อที่กำลังถูกหามขึ้นเตียงพยาบาล และในวินาทีนั้นเอง เด็กชายรับรู้ได้ชัดเจนที่สุดครั้งแรกในชีวิตว่า เขาอาจกำลังจะเสียพ่อไปจริงๆ ในวันนี้ ต่อหน้าต่อตาเขาเอง หลังจากเสียงไซเรนพาพ่อห่างออกไป เด็กชายยังคงยืนอยู่ที่เดิม ใจเหมือนถูกทิ้งไว้ในความว่างเปล่า ร่างกายสั่นแต่หัวใจกลับนิ่งอย่างแปลกประหลาด เหมือนความกลัวความโกรธและความสิ้นหวัง ถูกรวบรวมกลายเป็นเพียงความตั้งใจหนึ่งเดียว เขารีบตามรถพยาบาลไป วิ่งทั้งที่เท้าสั่น วิ่งทั้งที่น้ำตายังไหล วิ่งทั้งที่ภาพของพ่อในอกคือสิ่งเดียวที่ประคองให้เขายังลุกขึ้น จนกระทั่งถึงโรงพยาบาล เด็กชายถูกกันให้อยู่หน้าห้องฉุกเฉิน เสียงเครื่องมือดังตึบตึบตึบสลับกับเสียงหมอสั่งการ เขายืนกอดตัวเองแน่น ลมหายใจสั่น หัวใจเต้นเร็วราวกับจะแตก เวลาผ่านไปช้า เหมือนทั้งโลกตั้งใจจะทำให้เขาทรมาน แต่เมื่อประตูห้องฉุกเฉินเปิดออก หมอเดินมาหาเขา ด้วยสายตาที่อ่อนโยนอย่างที่สุด เขาปลอดภัยแล้ว เราปั๊มหัวใจกลับมาได้ทัน คำพูดนั้นทำให้ขาของเด็กชายหมดแรง เขาทรุดเข่าลง น้ำตาไหลออกมาอย่างไม่อายใคร แต่ครั้งนี้ไม่ใช่เพราะความกลัว เป็นเพราะความโล่งใจที่หนักแน่นจนแทบหายใจไม่ออก เมื่อได้เข้าไปเยี่ยม เด็กชายเห็นพ่อนอนบนเตียง ใบหน้ายังซีดแต่มีลมหายใจอุ่นที่เคลื่อนไหวอย่างชัดเจน เด็กชายจับมือพ่อ มือที่อ่อนแรงของพ่อบีบตอบกลับ อ่อนแต่มั่นคง เหมือนจะบอกว่า เขายังอยู่ ยังไม่ไปไหน พ่อเปิดตาช้าๆ ยิ้มเล็กๆ แม้อ่อนแรงเหลือเกิน พ่อไม่เป็นไรนะลูก พ่อยังไม่ทิ้งลูกไปไหน คำพูดนั้นทำให้หัวใจเด็กชายเหมือนสว่างขึ้นอีกครั้ง หลังเหตุการณ์วันนั้น เด็กชายสัญญากับตัวเอง ว่าความเจ็บปวดที่เคยเห็น ความอ่อนแอที่พ่อเคยต้องทน และความโหดร้ายของคนที่ทำให้พ่อเกือบจากไป จะไม่สูญเปล่า เขาเริ่มตั้งใจเรียนมากขึ้น อ่านหนังสือทั้งวันทั้งคืน ช่วยพ่อขายขนมไปด้วย สร้างรายได้ แบ่งเบาภาระ และใช้ทุกวินาทีเพื่อเดินตามคำสัญญาในหัวใจ หลายปีผ่านไป พ่อยังคงขายขนม แม้แขนจะแข็งแรงน้อยลง แต่รอยยิ้มกลับมีมากกว่าเดิม เพราะลูกชายของเขา ได้กลายเป็นหมอ หมอที่ทำงานเพื่อคนตัวเล็กๆ หมอที่เข้าใจความเจ็บปวดของผู้คนจริงๆ หมอที่ไม่เคยลืมว่าตัวเองมาจากไหน วันหนึ่ง ขณะที่หมอหนุ่มกำลังเดินไปตรวจคนไข้ เขาเห็นเด็กคนหนึ่งพยุงพ่อที่นั่งรถเข็น ภาพนั้นทำให้หัวใจเขาสถาน เหมือนย้อนกลับไปเห็นตัวเองในวัยเด็ก หมอเดินเข้าไป ย่อตัวลง มองหน้าเด็กคนนั้น ยิ้มอย่างอบอุ่นที่สุด พี่เคยเป็นเหมือนเรา พี่รู้ว่ามันยาก แต่เชื่อพี่นะ ถ้าเรารักพ่อ และไม่ยอมแพ้ วันหนึ่ง เราจะพาพ่อไปยืนในที่ที่สูงกว่าเดิมได้แน่นอน เด็กคนนั้นมองเขาตาโต ส่วนพ่อของเด็กยกมือไหว้ด้วยความซาบซึ้ง หมอยิ้มกลับ หัวใจอบอุ่น เพราะรู้ดีว่าคำที่เขาพูด คือเรื่องจริงของชีวิตเขาเอง และเมื่อเขาหันกลับไป เขาเห็นพ่อของตัวเอง นั่งอยู่ที่มุมหนึ่งของโรงพยาบาล รถเข็นคันเก่า ผ้าขาวม้าที่คุ้นเคย รอยยิ้มที่อบอุ่นที่สุดในโลก พ่อยกมือขึ้นโบกเบาๆ แววตาเต็มไปด้วยความภูมิใจ หมอหนุ่มยิ้มกลับ ลึก อ่อนโยน และสั่นเล็กน้อยด้วยความตื้นตัน เพราะเขารู้ดีว่า ถ้าไม่มีพ่อที่ไม่มีขา แต่มีหัวใจที่ใหญ่ที่สุด เขาก็ไม่มีวันมายืนในวันนี้ ในฐานะคนที่ช่วยชีวิตผู้คนได้ทั้งประเทศ เรื่องราวของพ่อจึงไม่ใช่เพียงความลำบาก แต่เป็นพลังที่ส่งลูกชายให้เติบโต จนกลายเป็นแสงสว่างให้โลกใบนี้ และนี่คือจุดจบที่งดงามที่สุดสำหรับผู้ชายที่ไม่มีขา แต่มีหัวใจที่พาลูกให้บินได้สูงกว่าทุกคนบนพื้นดิน